หญิงสาวกำลังจะคลอดบุตร แต่ป้าที่สองเจ้าเล่ห์เอาไม้ไผ่มา เธอกดบนท้องหญิงสาว อยากให้ทารกตาย เสียงกรีดร้องของหญิงสาวเริ่มแย่ลงเรื่อย ฮ่าฮ่าทำให้แม่สามีกังวลมาก เปิดประตูฉันคิมโพฮา พี่ใหญ่มาแล้วเปิดประตูสิ มาแล้วมาแล้ว ล็อกประตูทำไมอะ นางเดินตรงเข้าไปข้างใน ไม่สนใจข้างหลัง ในตาอันตรายของป้าที่สอง เป่าชิ้นเจ็บปวดอย่างมาก เห็นแม่สามีมา เธออ้อนวอนให้ช่วยลูกอย่างเมามัน แม่สามียังไม่ทันพูด ในแขนเสื้อของป้าที่สองยืนข้าง จู่ๆก็มีท่อนไม้ตกลง เผชิญหน้าสอบปากคำของพี่ใหญ่ นางตื่นตระหนกและอธิบาย แท่งไม้ไผ่นี้ เพื่อกดหน้าท้อง ถ้าโชคร้ายที่คลอดไม่ได้ กดที่หน้าท้องใช้ดีมาก คุณหญิงไม่เชื่อ วิธีทรมานคนอื่นแบบนี้ นางไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน คุณหญิงทำงานอย่างเด็ดขาด อยากพาเป่าฉินมาคลอดที่ห้องของนาง แต่ป้าคนที่สองไม่ยอมแพ้ ยังอยากเข้ามาช่วย คุณหญิงขวางที่ประตู ไม่ให้ใครเข้าใกล้ เตรียมลงมือเอง เป่าฉินเจ็บปวดและพยายามกลั้น แค่รู้สึกว่าจะคลอดไม่ไหว แม่นี่คือชีวิตของหนู แต่สิ่งเดียวที่หนูเสียใจ คือไม่สามารถกำเนิดหลานให้แม่ได้ คุณหญิงปลอบลูกสะใภ้เพื่อให้เธอสบายขึ้น ผู้หญิงคลอดลูกอันตรายมาก แค่ผ่านขั้นนี้ไป จากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาที่ดี แต่เป่าฉินเป็นลมแล้ว เรื่องไม่สามารถล่าช้าได้ เห็นหัวของทารกแล้ว คุณหญิงจึงเรียกพ่อบ้านที่นางไว้ใจมากที่สุดมา บอกให้เขาช่วยเรียกคนใช้ แต่พ่อบ้านถือกรรไกรกลัวจนตัวสั่น ลงมือไม่ได้ คุณหญิงรีบคว้ากรรไกรทำเอง คลอดแล้วเป็นลูกชาย นี่คือเรื่องที่ดีที่สุดของตระกูลเซีย ในที่สุดหญิงสาวก็ให้กำเนิดทายาทแล้ว แม้แต่นายใหญ่ปกติจะไม่สนใจ แต่ก็วิ่งไปหาทารกในตอนนี้ และยิ้มด้วย คุณหญิงคะนั่นเป็นข้อตกลงที่ยุติธรรมแล้ว เตรียมให้เป่าฉินดูแลครอบครัวเซี่ยเถอะ แม่อยากส่งมอบโรงงานใหม่ให้ลูกมานานแล้ว แค่ยังไม่มีเหตุผล วันนี้มีแล้วจ้า ลูกคลอดทายาทให้ตระกูลเซี่ยสำเร็จแล้ว ทุกคนในครอบครัว ไม่ยอมรับเลย พูดอะไรไม่ได้ คุณหญิงพูดโดยตรง ดูมรดกตกไปอยู่ในมือของเป่าฉิน ป้าที่สองอิจฉาจนตาแดง แต่คุณหญิงไม่สนใจเลย ดูหน้าตาดุร้ายของนายใหญ่จำได้ทันใด วันนี้สนมของคุณก็เกิดใช่ไหม ได้ยินว่าเธอให้กำเนิดลูกชาย สร้างกรรมจริง ฮ่าฮ่าตระกูลเซี่ยของเราให้เงินพันตำลึง เพื่อให้เธอดูแลตัวเองขณะท้อง ต่อจากนี้อย่ามาหาฉันอีก แม่ครับผมอยากไปหาชูชู สุขภาพของเป่าฉินกำลังอ่อนแอ ยังอยู่ในช่วงดูแลตัวเองหลังคลอด วันนี้แม่ไม่ให้ลูกไปไหน ผมจะไปหาชูชู คุณคุกเข่าลงให้ฉัน ทำไม ฉันเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษและพ่อของคุณ สร้างกฎเกณฑ์กับตระกูลเซี่ย ลูกหลานในตระกูลเซี่ยไม่ให้มีนางสนม ไปหาโสเพณีก็ไม่ได้ด้วย ไม่งั้นกูจะไล่ออกจากครอบครัว ลบชื่อ นายใหญ่สิ้นหวัง เขาจะสลับมรดกได้อย่างไร ผู้หญิงสวยคนนั้น โสเพณีอันดับหนึ่งเพิ่งแท้ง ตั้งใจจะหนีไปกับคนรัก ลืมความเจ็บปวดทั้งหมด แต่สิ่งที่รอเธออยู่คือเช็คที่เย็นชา ลูกของฉัน คุ้มแค่พันตำลึงเท่านั้นหรือ ชูชูรู้ว่านายเซี่ยพาเธอไปไม่ได้ เลยกลับไปที่เฟิงเยโหล เตรียมทำงานเก่า เธอยังอยู่ที่นี่ เพื่อดูคนที่เคยทรยศเธอ ล้มเหลวยังไง เพลงชูชูทั้งที่ฐานะต่ำ แต่ไม่ใช่ใครๆก็สามารถทิ้งเธอได้ เธอต้องแทนที่ลูกของเธออยู่เพื่อแก้แค้น ชูชูโกรธเคือง แต่ไม่ได้สังเกตมายืนข้างเธอ น่าเครียดขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าปรากฏว่ามามาโลภเงิน รับเงินของคุณหญิง ภายใต้คำสั่งของนาง พาชูชูไปคลอดลูกที่นอกเมือง ยังฉวยโอกาสที่เธออยู่ในอาการโคม่า เอาทารกให้พ่อบ้าน ทารกหายไปแล้วเพื่อโกงชูชู มามายังแต่งเรื่อง ว่าสภาพการคลอดยาก ทารกเกิดมาไม่มีลมหายใจ นางไม่อยากให้ชูชูเสียใจ เลยฝังทารกแล้ว ชูชูไม่เชื่อ แต่มามาพาเธอไปหน้าหลุมศพทำให้เธอทำได้แค่ร้องไห้และยอมรับความจริง คุณหญิงวางแผน เพื่อบังคับให้ลูกชายยอมรับอยู่บ้านอยู่กับภรรยาคนโต นอกจากนี้ภรรยาของเขาในวันเดียวกัน ก็ให้กำเนิดลูกชาย สองพี่น้องพ่อเดียวกัน คนที่โตในบ้านหลังใหญ่ คนที่โตในบ้านคนใช้ คุณหญิงไม่มีใจให้โหด ตั้งชื่อทานกว่านวลสิน 17 ปีผ่านไป นายน้อยของตระกูลเซี่ยเติบโตขึ้น เป็นเจ้าชายที่รู้แค่เพียงการเล่น ทุกครั้งที่โดนแม่ดุก็ให้นวลซินเป็นคนรับโทษแทน เด็กสองคนเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็ก นวลซินไม่รู้ว่าทำไม รักเจ้าชายมาก ปฏิบัติต่อหวันซินเหมือนพี่ชายของเขา ลูกสองคนสาบานว่าจะเป็นเพื่อนซีตลอดไป แต่พวกเขาไม่รู้ว่ากงล้อแห่งโชคชะตาเริ่มหมุน ทั้งสองจะหนีไม่พ้น วินาทีที่แล้วยังเป็นเพื่อนกัน แต่วินาทีต่อมากลับกลายเป็นศัตรูแล้ว